สวัสดีนะครับ ผม Sxo เองนะครับ และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนซื้อไนโตร สิบเก้า บาทนะครับ และผมก็จะมาสอนวิธีใช้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับลิงก์ร้านนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาในเว็บสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็กดเติมเงินนะครับ แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ไนโตรลิงก์หนึ่งเดือนนะครับ ราคา สิบเก้า บาท ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์ใช่ไหมครับ แล้วกดคัดลอกมาได้เลย แล้วก็เอาไปวางนะครับ อีกแท็บหนึ่งแล้วกด enter เมื่อมันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากด next ไปเลยนะครับ แล้วกด add new payment method นะครับ แล้วก็กดคำว่าบัตรนะครับ โอเค ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนใช้บัตร True Money Wallet นะครับ โอเค มาเดี๋ยว เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่ True Money Wallet นะครับ โอเคครับ แล้วกดเข้าไปที่คำว่าฉันนะครับ แล้วก็เห็นคำว่า True Money Mastercard ของฉันไหมครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วกดดูเลขบัตรนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเอาเลขบัตรของเรามาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวใส่เลขบัตรก่อนนะ โอเคนะครับ เมื่อเราถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เราใส่ที่อยู่อะไรก็ได้นะครับ ของผมจะเป็นอ่าใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เมืองนะครับ แล้วก็ใครจะใส่ตามผมก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมไม่บังคับนะ โอเค เมื่อใส่ที่อยู่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กด next ไปได้เลย โอเคนะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกนะครับ แล้วกด get Nitro Monthly ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคน เท่านี้ไนโตรก็ active แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทุกคน เมื่อเราได้ไนโตรมาแล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าไนโตรมันก็เข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ setting นะครับ เป็นไปยกเลิกก่อนนะ เดี๋ยวมันหักเงินทีหลัง โอเค แล้วกดที่ subscription เลยครับ แล้วกด cancel แล้วก็ continue กด confirm ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กอะไรก็ได้นะครับ แล้วกด submit ไปได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก็อันนี้มันก็นี่นะครับ ยกเลิกแล้วนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ